วันนี้นะครับเราจะมาสอนท่าน่ารักสักหนึ่งท่านะครับคือการหมุนตัวนั่นเองนะครับการหมุนตัวนะครับเราจะทำกันง่ายๆด้วยการถือขนมนะครับลาให้น้องหมาดมแล้ววาดรูปเป็นวงกลมช้าๆนะครับอย่างเช่นหมุน หมุน เก่งมาก พอน้องหมาครบหนึ่งรอบนะครับให้ใช้เสียงสูงบอกเขาว่าเขาเก่งมากครับและให้ขนมพอน้องหมาเริ่มรู้นะครับเราจะยกมือสูงขึ้นอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เก่งมาก แล้วเราจะรอดูนะครับว่าถ้าเราวงเล็กลงเนี่ยน้องหมารู้จักสัญญาณตัวนี้หรือยังนะครับหมุน spin เก่งมาก แล้วก็ spin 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 เก่งมาก ก็ควรระวังในการฝึกนะครับเราพยายามทำนะครับให้น้อยแต่ประสิทธิภาพสูงสุดครับอย่างเช่นถ้ามีขนม1แท่งนะครับเราบีออกมาเป็นสัก 5-6 ส่วนนะครับถ้าหมดแล้วครับให้พอครับอีก1ชั่วโมงค่อยมาเริ่มฝึกกันใหม่ครับน้องหมาจะไม่เบื่อนะครับแล้วก็จะสนุกสนานกับการฝึกตลอดเวลาครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจ้างครูฝึกสุนัขครับจ้างได้ที่ Fastwork ครับ